ครับทางงานทางสายใหม่นะครับ ทางสายใหม่นะครับ นี่ครับเจ้าของไฟนะครับเสียบอมนะครับ ทางสายใหม่นะครับ อ่ะเราลุ้นกันเลยนะครับทางสายใหม่
ทางเก่าครับ
ทางสายใหม่เป็นไงครับ จุดใดครับจุดใดครับนี่
ตัดตะบี้ไก่เลยนะครับ
โอ้ชุดใหม่ป่ะครับนี่
ครับจุดใหม่
ชุดใหม่ตัดตะบี้ไก่นะครับ
ครับ แก้ทางครับ
จุดแก่ทางพร้อม
ครับ
โอ้
เดี๋ยวเพลงมึงแล้วนะครับ
ผม ครับ
ขึ้นสูงสูงลงซาซา
สายใหม่
ตกใจได้หลายๆขอที่นั่น
สามสิบเจ็ดสิบ
ทางสายใหม่จงโชคดีสาม สองหนึ่ง ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป
ไปลูกไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป ไปลูกไป
นี่เลย
นี่นี่เลยนะครับ
เอาก่อนเด้อ
ทางดีมากๆเนียนมากๆเนียบมากๆนะครับทางทางสายใหม่
เบาลูกเบาเบาลูกเบา
ไปลูกหลังไปหลังไปลูกหลังไปลูกหลังไป
เดี๋ยวนิดๆเบิ่งว่าจะเหยียบได้หรือบ่
ไปลูกหลังไป ไปลูกหลังไป
หลังไป ยังบ่ได้เวลา
ไปซาลูกซาลูกซาซาลูกซาซาเอ
กำลังได้สามสิบแปด
สวยงามลูกสวยงาม
สี่สิบห้า
โยกแล้วนะครับ
โยก
ติดเรียบร้อย
ตีลังกาเวิร์บ การวางหางเริ่ม หางดี
หางดีนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ
ยอดครับมัดตรงนะครับ
มัดตรงที่บรรลุนะครับทางสายใหม่นะครับวันนี้ โอ้ย
นะครับ
สวยงามมากๆนะครับ
หวานเจี๊ยบครับ
ผู้ได้พัดครับเมื่อเช้า
เทพบรรลุ
เทพบรรลุพัดนะครับโอ้
เทพบรรลุพัดลำตูครับ
ครับผม
มาแล้วพอกลับมาแล้วพัดกลับมาอีกแล้วครับผม
เลขก็สูงนะครับท่าน
มือข้อมือหัวเทพบอมมันพ้นเห็ดครับ
เบอร์
ลำตัวเทพบรรลุครับ
ลำตัวของเทพบรรลุนะครับ
เทพบรรลุเทพบรรลุ
เทพบรรลุนะครับ
เทพบรรลุมันได้
สุดยอดนะครับ นี่ครับเทพบอมนะครับเทพบอมนะครับทางสายไม้นะครับ
แน่นอน
ผู้ใดต้องการบั้งไฟนะครับ ในงานประเพณีนะครับ โอ้ ครับทางสายใหม่นะครับอ่าถือว่าสวยงามนะครับวันนี้นะครับ
ครับฟังนี่ยังเจออยู่ เย็นๆ ถึงหน่อยมันจังสีบังครับแต่เข็บด้านใต้ของก้อนขาวนะครับที่เป็นดำอาจจะเป็นขาวไล่ๆนะครับ อยู่ฝากขวาของกลุ่มควันอยู่ด้านซ้ายของก้อนขาวนะครับ ครับเขาแล้วมัน
อ๋อใกล้สองร้อยสี่สิบแล้ว
เขาบังแล้ว สองร้อยครับ
อ่าสองร้อยสี่สิบพัน
สีผ่านไป
อ่า เอาไว้ลูกเอาไว้ลูกเอาไว้เอาไว้
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆ
ลอกที่นักผู้ใหญ่สมพรเอาลอกมาให้ในเด้อท่าน
ก็เลยบอกก็เลยบอก
มันโดนแล้วน้องมันน่าหลอกถึงว่า
อ่าเบิ่งเลขสี่ร้อยเลยนะครับเทียบร้อยบอกนะครับโอ้ เบิ่งเลขสี่ร้อยเลยนะครับเทพบอมนะครับนี่ครับ ทางสายไม้นะครับ
อ่ามันเห็นนั่นแหละ
กับประเด็นมีบุญ
อ่ามันเห็นนั่นแหละว่าแล้ว
ประเพณีนะครับมานะครับ
ห้าสิบผ่าน
ไปนะครับ
ที่ยุติธรรมอยู่เรื่องที่เลย กับตาเปาสัจ ครับปากขาที่มันเป็นงามคือ คืออย่างที่เขาควงเขายังเป็นสละ
เบานะครับนี่ครับเบานะครับ เบิ่งเลข
เจ็ดสิบผ่าน
เบิ่งเลขสี่ร้อยเลยนะครับพี่น้องครับ
ดูเลขสี่ร้อยเลย
เบิ่งเลขสี่ร้อยเลยนะครับ ทางสายใหม่นะครับ
ครับในหนึ่งไทยนะครับ
เบานะครับ
หนึ่งไทย
เบามากๆนะครับ
ไอ้ที่ด้านดีนะนะครับครับที่หลังบอกฝานครับแบบนี้คือครับไปนะครับ เก้าสิบผ่าน
เอาที่ผ่านไปนะครับ
เบาเบาลงเบาเบา
เบามากๆนะครับ
เอาข้างเงินสลับกันไปเก็บข้างเงิน ด้านซ้าย สี่ร้อยผ่าน
ร้อยผ่านนะครับ
ครับไฟผู้สาวเนี่ยพอเป็นผู้น้ำก่อนสิ่งน้ำหนามานั่งสาว ครับแต่นั่งสาวนี่กินดีนะครับ
เบามากๆนะครับทางสายไม้นะครับ
นั่งนี่ก็ปันไหน ฮะ นั่งเลยยังใกล้ ครับยังทำไม่ได้นะครับตามลงมา เต้
สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ
สี่ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามคะแนนนะครับ